เขาล็อกรหัสมาพี่ผมเปิดดูไม่ได้หรอ
เหรอ
ใช่
เราต้องทำไงทีนี้
ต้องจูนใหม่หมดเลยอ่ะ คือปกติ ปกติเราต้องเรียนรู้ข้อผิดพลาดก่อนถึงจะจูนแก้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะรู้ว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูก แต่คราวเนี้ย อาการที่เป็นหลักๆคือ
เกียร์สองจะขึ้นเกียร์สามมันกระตุก มันจะงื้องื้องื้อเลย
อ่า ไหนลองขับให้ดูหน่อย แล้วก็บูทสามสิบกว่า
สามสองด้วย
สามสิบสอง
ใช่
แต่ไม่ค่อยวิ่ง
ไม่วิ่ง
หรือมันวิ่งแล้วเราไม่พอ
ไม่นะ
ได้ขึ้นไดโน่ไหม ขึ้น
ครั้งแรกอะขึ้น
อ๋อมีจูนทั้งสองด้วยเหรอ
นี่
อ๋อเนี่ยกระตุกเนี่ยเหรอ
ใช่
นี่ไม่ได้ remap นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมใส่กล่องมาอย่างเดียว
ชัวร์นะ งั้นผมลบค่าทิ้งเลยนะ
ใช่
เฮ้ยพี่จะใช้ได้ไงพี่ต้องบอกว่าเออเอออะไรแบบนี้นี่ อ่ะผมลบทิ้งแล้วต้องไม่เป็น คราวนี้ผมจะจูนตามสไตล์ผมแล้วนะ เสียตังค์แล้วนะเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนนี้คือเป็นขั้นตอนเสียตังค์แล้ว อ่ะ ดูก่อนว่ากระตุกเปล่า
ถ้า ถ้าขึ้นเกียร์สามแล้วจะไม่เป็น
เอางั้นเกียร์สองใหม่
จะเป็นเฉพาะเกียร์สอง
ชะลอลง อ๋อ อืมเกียร์สอง ต้องเริ่มหนึ่งใหม่เลยเหรอ ไม่เป็นไรหนึ่งใหม่ก็ได้ ขับธรรมดาใช่ไหมแล้วมันจะเป็นถ้าขับแรงๆไม่ค่อยเป็นหรอก
ใช่ อ่า
เป็นไง มันกระตุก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 
นี่ไม่เป็นละ
<laughs> เนี่ยเอาลองกดเต็มๆหน่อยแรงไหม แรงน้อยกว่าเขาเยอะไหมลองดูก่อน ต้องกดเต็มๆไม่ถึงสี่พันรอบแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะพี่ อ่ะกดเกียร์สามไปเลย กดค่อยๆไล่ไป ไล่คันเร่งเพิ่มอีกเพิ่มคันเร่งไปอีก เพิ่มอีกเพิ่มอีกกดสุดเลย กดเต็มเลย ลากไปเลย เปลี่ยนเกียร์ เป็นไงบ้าง แรงน้อยกว่าเขาเยอะไหม
แรงน้อยกว่า
แรงน้อยกว่าใช่ป่ะ
ใช่
เยอะไหม
เยอะ
ของเขาแรงกว่านี้เหรอ
ใช่
โอเค งั้นผมไม่รอแล้ว เกียร์สามไป เป็นไงมายังเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
กดเต็มไปเลย โค้งนี้กดได้ สุดเลย กดไปเลย ไป สูสียังหรือสู้ได้แล้ว
ลงสี่ละ
สูสีแล้วนะ กดแล้วมาเลย ไงบ้าง
เออ
ดีกว่ายัง
ดีกว่าแล้ว
เหรอ
กดแล้วมาเลย แต่ก่อนมัน
เดี๋ยวกลับรถนี่นะขวามือก่อน นี่นี่ช่องเล็กๆพี่ต้องระวังเปิดไฟเลี้ยวก่อน
แต่ก่อนมันรอรอบ
อ๋อนี่กดแล้วมาเลย
ใช่ครับ
น่าจะต้องถอยหลังทีนึงนะพี่ ไหนเขาไปก่อนก็ได้เราจะได้แบบถอยแบบสบายใจ อ๋อเมื่อก่อนกดแล้วมันจะรอๆหน่อย
ใช่ครับ
รอนานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่
แต่อึดอัดใจนะ มันขับแล้วมันไม่ ปรุปรัส งั้นเดี๋ยวผมจะจูนเพิ่มแล้วนะเผื่อจะแรงกว่าเขาแล้วไปค่อยๆไป อย่าเพิ่งเหยียบนะขับธรรมดาไปก่อน เอาลงคันเร่งดูที่เกียร์สองกระตุกไหมจะได้แก้ โอ้เนียนอย่างกับไม่ได้จูนกล่องเลย เป็นไง หายเลยนะ
หายแล้ว
มากดเต็มไปเลย เดี๋ยวเพิ่มให้อีก แรงกว่ายัง
หายกว่าแล้ว
ไอ้ไอ้ที่เห็นชัดๆคือเสถียรกว่าแล้ว
ใช่ครับ
ในเรื่องแรงกว่าเดี๋ยวต้องกดทางยาวๆ คืออย่างที่บอกอะถ้าเราสามารถเปิดดูได้โดยที่เขาไม่ได้กักไว้นะผมก็จะสามารถแก้ได้ง่ายขึ้นแต่อย่างเงี้ยเหมือนต้องเริ่มจูนใหม่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของผมหรอก
ครับ
ทำได้อยู่แล้วเอาเกียร์สามไป กดเต็มไปเลย บูทน้อยด้วยนะผมอ่ะ เห็นป่ะ แต่วิ่งกว่าไหม
ดีกว่า
บูทน้อยกว่าแต่วิ่งกว่าเนี่ยปลอดภัยไงไม่พังผมเน้นแบบนี้มากกว่า คือใช้งานได้กดต้องมาแล้วก็ต้องไม่พังที่สำคัญอ่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเสียตังค์แล้วเนี่ย แต่เสียอย่างนี้ก็สบายใจหน่อยใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าพี่บอกว่าดีกว่าอย่างนี้ไปขึ้นไดโน่ก็ต้องแรงกว่าเนี่ย ใช่ไหมล่ะสมมติสมมติสมมติ
อ่า
แต่ของผมไม่ต้องขึ้นไดโน่หรอกผมไม่มีตังค์ซื้อ แม่งแพง แต่มันส่งงานลูกค้าง่าย
หมวดหนึ่งหรือหมวดสองเมื่อกี้หมวดสองใช่ป่ะ
ครับ ผมจะถามอยู่ว่าพอหรือเปล่าไหนลองเกียร์สามหน่อยพี่เกียร์สองดีกว่า ผมจะหันไปดูควัน แต่พี่ต้องกดให้สุดนะ เพิ่มคันเร่งมาหน่อยนึง ค่อยๆเพิ่มไป สักรอบสักสามพันแล้วกดเต็ม อ่ะกดเต็มไปเลย กดลากยาวไปเลย สุดเลย โอ้ยังไม่มีควันเลย ใช่ป่ะ ของเก่ามีควันไหม
ของเก่ามี ท่วมเลย
ท่วมเลยเหรอ
ใช่
เราก็ไม่วิ่งด้วย
แล้วก็ไม่วิ่ง
อย่างนั้นเดี๋ยวกลับรถอีกรอบนึงเอาให้มันวิ่งกว่านี้อีกหน่อยนึง จะได้รู้สึกต่างเยอะหน่อยแบบคุ้มกับเงินที่ค่าจูนหน่อย เติมอีกหน่อย เพราะว่าส่วนมากโหมดหนึ่งก็ไม่มีใครใช้กันอยู่แล้วนอกจากแบบเอาเน้นประหยัดอะไรเนี้ยถึงจะไปเปลี่ยนใช้โหมดหนึ่งใช่ปะล่ะ โหมดสองก็ใช้กันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ปกติประมาณนี้ต้องกระตุกละ
ใช่
นะกลับรถทีหรือว่าออกจากซอยนี้เข้าเกียร์สองนี่มัน
กระตุกเออเออเออโอ้โห
ไม่
มันรำคาญมาก
รถใหม่ๆนะกล่องใบเดียวไม่น่าเป็นใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเกียร์สองลากไปเลยสี่พันแล้วเปลี่ยนเกียร์ไป เดินดีกว่าเดิมไหมลึกแล้วนะ มันเดินลึกดีนะ เฮ้ยมอไซค์ มีควันบ้างยัง
ควันมีแล้วนิดนึง
เอาอีกไหมหรือพอแล้ว
พอแล้วก็ได้
ไม่ไม่ชอบทำลายโลกเท่าไหร่
ใช่
เอาเอาให้มันวิ่งหนีแล้วกันใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค กลับรถข้างหน้า
โค้งเยอะนะแถวนี้
เยอะมาก เยอะมากต้องบอกว่าเยอะมาก ผมปิดกล่องอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวกลับรถขวามือเลย โหมดหนึ่งก็จะแบบเน้นประหยัดหน่อยนะพี่
ครับ
อันนี้จะเป็นโหมดหนึ่งไม่มีควันพี่ลองกดดูไม่มีควัน มีปะ ต่อไปก็โหมดหนึ่งก็วิ่งดีอยู่นะ โหมดสองมาปุ๊บอ่าโหมดสองมาแล้ว โค้งเยอะ ลองดูว่ามีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวจะเพิ่มให้อีก อ่ะลองกดดู แต่มันเดินดีนะ เป็นไงบ้าง
ดี ดีขึ้นกว่าเดิมอีก
แต่ไม่มีควัน
ใช่
เอาเราลองมีควันดูหน่อยเอาเกียร์สามไป เมื่อกี้ผมตั้งค่าอยู่ เนี่ยอันนี้มีควัน ก็จะเดินขึ้นมากว่าเมื่อกี้อีกนะ เดี๋ยวลองตอนลงเนี้ยซัดเกียร์สองตรงยาวไปเลย ว่าไอ้ที่ อันล่าสุดเนี้ยดีกว่าเมื่อกี้เยอะไหม อ่าชะลอลงมาหน่อย อ่าเนี่ยกดตรงมาเลย ผมว่าไม่มีควันวิ่งดีกว่านี้ว่ะ
ใช่ผมว่า
อันนี้มันหน่วงนะพี่ว่าไหม
อ่าใช่
งั้นเดี๋ยวเอาแบบแบบเมื่อกี้นะ ตรงข้ามซอยไปเลยพี่เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยได้ลองเองว่าควันน้อยวิ่งกว่าควันเยอะ คือถ้าพี่สัมผัสได้เมื่อกี้ผมผมรู้เลยว่าไอตอนที่เราไม่มีควันกันอ่ะมันจะแบบเดินยาวๆนะ
อ่า
แต่พอเมื่อกี้เพิ่มควันมามันรู้สึกแบบหน่วงๆคือมันช้า เหมือนมันเอาแรงไปผลิตน้ำมันเพื่อให้ให้มีควันอ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่
เสร็จแล้วทั้งโหมดหนึ่งและโหมดสอง